พี่โวตเข้าไปนะ เฮ้ย ทำไมคุณทำแบบนี้อ่ะ
เออเอ้ามาตั้งแต่ตอนไหน
อีนั่นใคร
ใคร
อีนั่นใคร
อีไหนไม่มี
อีนั่นไงก็มานอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช
มันเป็น่ใคร
ไม่ใช่ เดี๋ยวฟังผมก่อนดิ
เขาถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว
หลักฐานอะไร
เมื่อคืนคุณก็หายไป
เอาก็ผมไปกินเหล้างานวันเกิดเพื่อน
ก็มันก็ต้องตอบบ้างป้าแชทอะแต่นี่หายไปเลยอะ
เอาผมก็บอกอยู่
ไม่เกี่ยวกันเลยแล้วเนี่ยนอนแก้ผ้าอยู่กับใครก็ไม่รู้น่ะ
เอา ก็ไม่ใช่ใคร
ไม่ใช่ใครคือ คือต้องนอนแก้ผ้าด้วยกันว่างั้น
เอา
แล้วดูสภาพแต่งตัวโอ้ ขอร้องเหอะ ใคร
ก็เพื่อนไง
เพื่อนเพื่อนผู้หญิงว่างั้น เอาผู้หญิงมานอนด้วย
ไม่ใช่คุณฟัง
ไม่ใช่ ไม่ใช่คือ
คุณต้องฟังผมก่อน
ฟังก่อนคืออะไรก็อธิบายมา
ก็นี่ไงก็เพื่อนไงก็ผมบอกว่าเพื่อน
เพื่อนแล้วยังไง แล้วนอนแก้ผ้าด้วยกันคือ คืออะไร
เอา ก็มันจำเป็นไง คือ
จำเป็นโอ้โห
คุณคุณก็ต้องฟังผมก่อน
มันใช้คำว่าจำเป็นด้วยเหรอ
คุณก็ต้องฟังผมก่อนผม
นอนแก้ผ้ากับคนคนหนึ่งคือใช้คำว่าจำเป็น
ผมอธิบายได้
ก็อธิบายมา
ก็เพื่อนมันอ้วกไง ผมก็เลยถอดเสื้อเปลี่ยนให้
ถอดเสื้อ อ๋อ ถอดเสื้อเปลี่ยนให้ผู้หญิงว่างั้น ก็คือเห็นนมกันหมดงี้
ไม่ใช่คุณเข้าใจผิดแล้วมันไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ดูขอจะดูหน้ามันสิขอดูหน้ามันหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ คุณจะมาดูหน้าอะไร มันไม่ใช่ คุณต้องฟังผมก่อน มันอ้วก ผมไปงานวันเกิดเพื่อนใช่ไหมล่ะ คุณจำมันไม่ได้แล้วเนี่ย
จำอะไรเขาต้องจำอะไรอีกคุณหายไปทั้งคืน
โอ้ โหคุณก็เปิดดูสิ ไป
อืม พูดแล้ว เออ
ไปไงที่ไปงานวันเกิดมัน ผมก็บอกว่าผมไปงานวันเกิดมัน
เอาพี่ไปเหรอ
คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ย แล้วมันอ้วก เมื่อคืนผมก็เลยถอดเสื้อออกให้มัน
มึง มึงเห็นกูดิว่าขึ้นนี่
โอ้ยเห็นอย่างเนาะ
โอ้
ไล่กูเป็นเกียนกูสิเป็นมีอารมณ์อย่างเนาะ
โอ้
เขาขอ
ทีหลังคุณก็ฟังผมก่อนไม่ใช่
อ่ะเขาขอโทษขอโทษเขานึกว่ามันมีอะไรไงก็
โอ้ยตายตายตาย
ก็คุณไม่ได้บอกอะไรเขาคุณหายไปเลยทั้งคืนไง
โอ้ย ผมดาว TikTok คนติดตามหนึ่งล้านสองแสนนะคุณ ผมจะมาทำอะไรอย่างนี้
แต่พี่ปายทำไมไม่ใส่เสื้อผ้า
มันอ้วก แล้วผมก็คงผมไม่มีแรงเดินให้มัน
ก็
เมื่อคืนผมก็อยู่เงี้ยแล้วก็ถอดเสื้อให้มันอยู่เงี้ย คือมันเมาทั้งสองคน โอ้ย ทีหลังก็ฟังหน่อย บางทีมึงอีกกลับบ้านยังไงไปอาบน้ำกลับบ้าน
เดี๋ยวนอนนี่ก่อน
โอ้ ผมก็บอกแล้วมันไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไรแล้วทำไมคุณใส่กางเกงแบบนี้อ่ะ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
แล้วทำไมเดินอย่างนั้นอ่ะ